สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะพา ท่านผู้ชม นั่งรถดูบรรยากาศตอนแล้งๆนะคะ ช่วงนี้ใบไม้น้อยก็จะมองเห็นบ้านเรือนชัดเจนเลยค่ะ หนาวมากค่ะ หิมะตก ตั้งแต่วันนั้น ก็ ตอนนี้ หิมะยังไม่ตกมาอีกนะคะ แต่หนาวมาก ช่วงนี้ก็มีลมแรง คลิปนี้ก็พาดูบรรยากาศตอนช่วงหิมะลงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากติชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ